โอเคครับวันนี้ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับจะมาเปิดกระสอบอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้ไม่ไลฟ์นะครับเมื่อวานไลฟ์ไป9ชั่วโมงเหนื่อยขายไป148ตัววันนี้ไม่ไลฟ์นะเปิดให้ดูเฉยๆนะครับ ป้ายนี้เปิดไปหลายลูกแล้วแหละแต่คลิปนี้ไม่ไลฟ์มันดึกแล้วด้วยมาส่งดึก มาเดี๋ยวมาดูเลยว่าได้อะไรบ้างนะรีบไปนะ วันนี้รีบวันนี้รีบ มาเสร็จแล้วครับ ป้ายนี้นะยูโรนะฮะ ยุโรป ตัวแรกนะนี่นะตัวแรกงานไวครับ คืองานเก่าแล้วตัวเนี้ยที่ยังสวยจัสติสลีก OVP ครับผมเห็นไหม OVP จัสติสลีกผมลงนะครับลงเลย จัสติสลีกจัสติสลีก OVP ครับ นี่อะไรวะ น่าจะวงนะหรือเปล่าไม่รู้หรือนักสองไม่รู้นะ นักสองแยกให้บ้าง นี่อะไร อุ้ยแม่ว่ะ OVP ว่ะ แต่ผ้าเกาหลีครับผ้าบางผ้าบางผ้าต้นแต่สวยเลยอะไร นักสอง ซันตาคอร์ส ไม่ต้องเนี่ยไม่ต้อง งานไปด้วยงานไปด้วย ไปไวหน่อยวันนี้นะ คนผิวสี แต่ป้ายนี้มันออกพวกเสื้อบอลเยอะที่ผมเปิดรูปไปก่อนมานะแต่ตอนนี้ไม่รู้จะออกเยอะหรือเปล่านะ เฮ้ยนี่ว่าได้ ว่าได้สีเทาคนนี้ความจะได้อยู่ กระโหลกกระโหลกกระโหลก นี่ สีสันไปดูกล้องเลยเราเจอแบบ โอ้ยอะไรครับน้ำสองน้ำสอง น้ำสองใครอยากได้ตัวไหนในกระสอบก็ทักมาได้นะครับลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับกดลิงก์มาเลยหรือว่าพิมพ์ได้นะครับ One More Time Vintage นะ OMTVTG นะครับหรือว่า Facebook ส่วนตัวผมนะกรเทพกีฬานะครับ KORNTHEP นะครับ อันนี้อะไรไม่รู้นะแต่ลายสวยหน้าหลังโคตรเต็มเลยเหมือนเด็กแฝดหลอนๆนะ ไปดูแล้วกันไป search ดู เขามีมาเวลป้ายขาวด้วย แต่ผ้าสีผ้าสี การ์ตูนว่ะการ์ตูนเยอะว่ะ การ์ตูนเยอะว่ะ อันนี้น้ำสอง เฮ้ย ป้ายงานเก่าด้วยเหี้ยอะไรวะสายไฟเสาไฟ วงปะเนี่ยคนดู การรถไฟฟ้าพระนครเหนือวะ วงว่าวงหลายหลังเนี่ยป้ายงานเก่าด้วยเป็นไง ฮาเล่มาว่ะตัวแรกว่ะ
ต่อเลยครับ
โอ้โหอกแม่งห่มควายเลยเหี้ยโอ้โหอกแม่งห่มควายเลยเหี้ยรูเยอะด้วย โอ้โหรูพุนเลยตัวนี้ไอ้เหี้ยเอาไปห่างแล้วกันเฮ้ยหัวร้อนได้อยู่ ดูอะไรวะไอ้นี่ว่าเอมาอะไรนะเนี่ยกูอีป่ะ ก็ไปหาที่แบบวิ่งแมวหมายเลย ตัวนี้สวยตัวนี้สวย ไปหาง โอ้โห อันนี้แหละไอ้สัตว์งานป้ายหลักพันมาแล้วตัวแรกไอ้สัตว์ข้างหลังหาเจ๊ป๊อก
ตัวเนี้ย เหี้ย สวยจัด
เชี่ยสวยจริง XL ด้วย
เออ
สวยดูคอดูคอดูคอดูสวยอ่ะ ไปต่อไปต่อไม่ลั่น อุ้ยมาเวลผ้าโอลีมาอีกแล้วแต่โอพีว่ะเต็มตัวนะ เต็มตัวเต็มตัว Walking Dead Walking Dead มานะครับยังต่ำก็500ตัวเนี้ยลายเต็มๆเลย
เชี่ย
ป้ายหมดเลยนะกระสอบเนี่ยผมชอบตรงมันเป็นออกงานป้ายเยอะเว้ยคนดู ต่อให้เป็นเสื้อแบรนด์เสื้อเหี้ยอะไรอุ้ยทูพัก
อุ้ยทุกผัก
สวยงานป้ายงานป้ายเห็นป้าพูดปุ๊บงานป้ายเลย
สวย เชี่ยอย่างสวยไอ้สัส
อย่ามาแค่หัวกระสอบนะ ตอนนี้ ตัวนี้ลายแม่งเวอร์
อุ้ยเสือเอาเทป
โอ้ยไองานเนี้ยที่มันจะมาแทน The Mountain อะงานเหี้ยเนี่ยผมได้หลายหลายตัวจัดเลยป้ายวายเนี่ย หัวหลายร้อยอยู่ เฮ้ยอย่าเพิ่งเงียบนะเว้ยหมาน้ำสองแล้วกัน ผมก็จัดชุดน้ำสองนะครับคนดู50กว่าตัวขายพันต้นๆนะ
นาซา
ล่าสุดขายออกไป51ตัวเนี่ยน้ำสองเนี่ยลายสวยๆทุกตัวเลยกระสอบจาก40,000ด้วยรอบที่แล้วอ่ะน้ำสอง51ตัวขายไป1,300รวมส่งตกตัวละ20ต้นๆหนึ่งค่าส่งก็200แล้วเนี่ย50ตัวกล่องเบลเลอร์
เอาไปทำต่อได้
เนี่ยงานน้ำสองเนี่ยผมขาย1,000 กว่าบาทเองนะ50ตัว
ตัวไหน
ลองติดต่อมาเดี๋ยวจัดเซตให้ สภาพดีนะครับสภาพดีสภาพดีไม่ต้องกลัวผมยัดถ้าไม่พอใจเอาเงินคืนแค่นั้นเองอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอรอนไอรอน
Iron Maiden งานป้าย Iron Maiden งานป้ายด้วย เอาเรื่องสภาพดีไซส์ดีเมื่อวาน A72 แม่ง72แม่งออก M 120 130ตัว อุ้ยเกินกูว่าเกิน SM ล้วนเลยเมื่อวานทั้งกระสอบเลย
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
นี่ L L สอบโอ้โหดูดิ อะไรอ่ะมองไม่เห็น มองกลับด้านแฮร์รี่พอตเตอร์ไอ้สัตว์งานป้ายดำด้วย
ใช่
แฮร์รี่พอตเตอร์
ไอ อะไรวะไอ้เหี้ย
โคตรสวย
ไอที่มันเป็นโจรอ่ะที่มัน
เนวาน่างานป้าย
ไอต้า อีเรโรตา
2021 2021งานป้ายตัดมาว่ะนึกว่า90แม่งไม่ 90วะ
ไลค์
นี่งานอันนี้ Red Hot อยู่แล้ว Red Hot ป้ายฟุตด้วยหูย
โหตัวนี้โคตรเท่ไอ้เหี้ย
สวยจริง
ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เกิดจัดกูนึกว่าด้านหน้านี้
ไอ้เหี้ยอย่างเท่เลย
หลักพันนะอีกตัว
สวยจริงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโคตรเท่
สภาพใหม่เลยไซส์ M ด้วยใหม่เอี่ยมเลย หูรวมวงไอสัตว์
ไอ้เหี้ยเท่เกิน
กล้องเห็นไหมวะ
เห็นแพง
โอเคครับผมมาก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพับเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดได้244ตัวนะครับต้นทุนตกตัวละ100อ่ะคร่าวๆมาเดี๋ยวเรามาดูงานที่ผมว่าเป็นหัวสำหรับผมนะ <laughs> มันหัวได้แค่นี้แล้วแหละหัวทั้งหมด28ตัวเพิ่มไป1ตัวเมื่อกี้ก็เป็น29 Sex Pistols ตัวแรกป้ายบินคอฟิต ให้ดูตัวเลยเอา ตัวที่2ครับยีซูดครับโอ้ยลมแรงเหลือเกิน ป้ายยังอยู่ งานปั๊มคอก็ขายกัน 1,800 2,000 ออกแล้วอะตัวนี้งานป้าย เอาแฮร์รี่พอตเตอร์ป้ายดำ สวยสวยตัวนี้ก็ได้อยู่300-400ได้อยู่ เอาตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับเอเลี่ยนครับ ตรงสายนี่เป็นพันนะผมบอกให้งานป้าย XL ด้วย ACDC ครับงานป้ายครับให้ดูของใกล้ๆดิ นี่ ลิขสิทธิ์แท้ครับผมดู อัลบั้ม Highway to Hell เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ยิ่งเหมือนอยู่ ยิ่งเหมือนอยู่ ตัวนี้ครับพระแม่ครับ Heart Shape Box ให้ดูขอดิ โอ้ยคอโดนัทจัด เอาอยู่ด้านหลัง Heart Shape Box ฮะ Heart Shape Box Heart Shape Box สู้เนวาน่าได้นะยังต่ำก็300,000ไหมตัวนี้300,000ได้อยู่ได้อยู่ Walking Dead Walking Dead ครับ Walking Dead ใหม่เอี่ยมดำปีฮะไร้ตำหนิใดๆทั้งสิ้นครับ ต่อปี 2017 ใหม่เอี่ยม ผมชอบเก็บพวกพระแม่ไงผมเลยเอามาเป็นหัวหมดเลยเนี่ยไอ้พวกแนวอย่างเงี้ย แนวอย่างพระแม่พวกเจ้าพ่อเทวดาเหี้ยอะไรเนี่ยเอา H&M ร่วมกับ The Beatles ฮะคอฟิตนะแต่ว่ามันยับกระสอบยับมาดู The Beatles The Beatles เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้ดูเลย นี่ก็ วงอะไรไม่รู้นะฮะ แรมตายแรมตายป้าย Stateman ด้วยเอาดูป้ายหน่อย เอาไม่ใช่อย่าผิดตัวไม่ใช่ Stateman ผิดตัวผิดตัวโทษที เอาดูหน้าหลังหน้าหลัง ทีเด็ดหลายตัวอยู่เนี่ยถือว่าขาดไม่เยอะนะไม่ขาดเยอะเท่าไอ้กระสอบบัคนะกระสอบ40,000นะผมขาดทุน30,000นะครับ กระสอบป้ายส้มอ่ะอันนั้นนะบัคอันนี้นักบอลชื่ออะไรนะ
โบลูชี่
โบลูชี่โบลูชี่แชมป์อะไรนะ
แชมป์ยูเวนตุสกัปโซเซเรีย
นี่งานป้ายโบลูชี่กูสกินหลุดว่ะแป้ง สกินหลุดเลยปล่อยมันของเก่าวินเทจต่อไป Manowar ฮะ Manowar นี่ Stateman ตัวนี้ป้ายสวยเลย
ตัวนี้เดือด
Stateman ติดบ๊อบสโตกโลครับป้ายฟิตเฮ้ยคอฟิตเปี้ยโอ้โห Manowar Manowar หน้าหลัง ตัวต่อไปอันนี้ก็ชอบส่วนตัวเฉยๆมันอาจจะเป็นหางของคนอื่นแต่มันเป็นหัวสำหรับผมนะครับให้ดูความป้ายคอฟิตดิ สภาพมือหนึ่งเลยตัวนี้นะไอ้หนังแบบแนวสยองขวัญนะการ์ตูนน่ะ
รอๆเลย
สุดจัดเลยใหม่เลย300อย่างต่ำขายเนี่ย Guns N' Roses ดูคอให้ดูคอ Guns N' Roses งานป้ายแบบ ACDC งานป้ายสมัยเนี่ยมันจะคอฟิตเปี้ยเลยนะมันทำเป็นคอใหญ่ไม่ใช่คอเล็กนะและลายนี้อ่ะหาไงอ่ะหาไหนอ่ะผ้าขาวอะไรเนี่ยชูนิ้วกลางอ่ะหาไงก่อนหาไงก่อนโอ้โหกระสอบนี้ไม่ธรรมดา เดี๋ยวไปเปิดทำไมกระสอบ40,000เอา Iron Maiden โอ้โหสภาพ deadstock ครับสีดอกหน่อยนึง โอ้ยสวย1,200ต้องมี แต่กูประมูลจบน่าจะประมาณไม่เกิน150 200เฮีย ไม่อยากจะพูดว่ะต่อไปฮะทูพักครับ โอ้โหใหม่เอี่ยมเลยตัวนี้ก็700 600เอา500 600งานป้ายครับ ดู ไอเนี่ยมันมาแรงนะเว้ยมันจะแซง Mountain นะคุณดูผมเตือนไว้นะใครมีรีบเก็บนะครับป้ายนี้เอาให้ดูเปิดกระสอบได้ทุกกระสอบเลยนะกระสอบวินเทจอะป้ายเนี้ยมันงานดีกว่า Mountain อีกนะสำหรับผมนะสำหรับใครไม่รู้นะครับแต่ผมว่ามันงานดีกว่า Mountain อีกคอมันฟิตกว่าทุกตัวเลยที่ผมได้มาผมได้มาเป็น10ตัวแล้วผมเก็บหมดเลยลายหน้าหลังแม่งไม่ต่างจาก Mountain เลยอันนี้ผ้าดำด้วยส่วนมากจะเป็นพวกมัดย้อมที่ผมได้มาผ้าดำตัวแรกต่อไปอันนี้ใครไม่รู้ครับ ภาวนาให้มันเป็นญาติเคิร์ตโคเบนอยู่งานเก่าแต่เก็บเดี่ยวทั้งตัวใครรู้ก็บอกได้นะว่ามันคือใครนะครับ คือใครก็ไม่รู้นะครับพยายามให้เป็นญาติเคิร์ตโคเบนอยู่แบบผู้มีพระคุณเคิร์ตโคเบนกูจะได้เกิดจอห์นเลนนอนจอห์นเลนนอนครับสวยๆเลยคอสองสีกระสอบเนี่ยยูโรมันเน้นงานป้ายเว้ยไม่มีปั๊มคอเลยไม่เหมือน A72 เมื่อวาน A72 ไม่มีงานป้ายเลยสัตว์วงปั๊มคอล้วน อันนี้ก็อาจจะหางของคนอื่นแต่เป็นหัวสำหรับผมเพราะผมชอบเก็บจะเก็บเป็น100ตัว เก็บแม่งเป็นคอลเลคชันเลยนี่โมนาลิซานี่ก็เก็บนะ คอวีด้วยไงเก็บเหมือนกันนี่ เชีย โอ้โหผ้า cotton นะ cotton 100มันเหมือนผ้าโพลีแต่มันไม่ใช่นะครับโอ้ยหน้าอย่างนี้เห็นปะ ตะกี้ไม่มีแตกแน่นอนอย่างเงี้ย ใครเห็นก็คิดว่าผ้าโพลีไอ้เหี้ยมึงกากๆโชว์ทำไมว่า100เดียวมึงดู โอ้ยใครมี100เอามาขายได้นะอย่างนี้นะ
ด้วยวายวายขายไม่พักเลยเอาสั่นแล้วน่ะ
นี่อีก งานป้าย Fruit of the Loom
สั่นแล้ว
XL ใหม่เอี่ยมเลย deadstock ด็อกเตสเลยด็อกเตสโซตัสโตโซเดเวอร์เลยอ่ะ นี่ทีเด็ดไอ้สัตว์ Red Hot Red Hot Red Hot โอ้ยลายนี้หาไงก่อน ทั้งเซิร์ฟหาได้หรือเปล่า
Signature เลย
ถึงไม่ใช่ 90 ก็เถอะ ตอนแรกมันแลกมาในกระสอบ ผมคิดว่ามันเป็นอันนี้ลายหน้าปั๊มคอกากาไอ้ที่แม่งมาอย่างสวยเลยแล้วดำปีเลยมือหนึ่งเลย ตัวนี้ครับ ไทยครับไทยครับไทย อุ้ยเราดูมาแต่ลายหน้าใช่ปะ
อืม
ไม่มีหลังด้วย แนวพวกซาดิสเหรอนะผูกแขวนเนี่ยปืนเนี่ยเม็ดตกเม็ดเนี่ยมีโกนที่สวยจัดงานป้ายด้วย ป้ายสวยป้ายสวยใหม่เอี่ยมเลย แนวแม่งนึกว่าเคเบิลนี่อีกนะ โอ้โหอันนี้โพลีผ้าโพลี แต่ว่าคอฟิตโพลีหนาไม่ใช่โพลีบางอ่ะโพลีหนา คอฟิตเปียดูซี่ดูซี่ เฮียยังไงก็ หลักพันเนวาน่าครับตอนแรกนึกว่าแต่ 90 นี่เฮียแต่งานป้ายเอาให้ดูให้ดูหน่อย งานป้ายเด้อกระสอบนี้ไม่มีปั๊มคอเด้อ เอาดูดูนี่เนวาน่านี่ตัวนี้อย่างต่ำก็70,000นะครับ ต่อไปงานไทยนะครับไทยไทย2,000ต้นนะ หรือเปล่าไม่รู้แต่มัน made in Thailand งานป้ายด้วย Rolling Stone ครับ นี่ป้ายนี้ ครับก็ให้คนดูดิปีอะไรไม่รู้ครับ ผมเคยได้ตัวแรกครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมลองคำนวณดูนะอันนี้คืองานหัวทั้งหมดนะครับ งาน ทั้งหมดได้244ตัวป้ายนี้นะยูโรอันนี้ได้ทั้งหมด52ตัวงานหลักร้อยร้อยต้นๆเนี่ย เดี๋ยวมอนโลเนี่ยการ์ตูนกระเตินอยู่นี่หมดเลยหนังสยองขวัญเวนอมเนี่ย ชุดนี้ก็ขายทั้งหมดนะครับ เจอกันวันเสาร์วันที่1นะครับ วันที่1มิถุนายนนะครับ เจอกันไลฟ์สด ไม่เสาร์ก็อาทิตย์อะกดติดตามกูไว้ก่อนแล้วกัน เข้าเฟซผมอะ KON เดี๋ยวขึ้นรูปไปดูปึ้ง ไปดูเฟซผมว่าผมจะไลฟ์ตอนไหนผมจะโพสต์เตือนทุกคนในเฟซนี่ก็ทั้งหมด50กว่าตัวนะงานหลักร้อยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นงาน อันนี้หลักร้อย อันนี้หลัก50ถึง80 50ถึง80ก็58 59ตัว น้ำสองนะครับ จะเป็น งานลายแน่นๆทุกตัวเลยนะครับ104ตัวนะเดี๋ยวจัดชุดให้ มีใครยกก็ได้104ตัว วงด้วยการ์ตูนด้วยอยู่ในนี้หมดเลย ขอคนใจใจพอ คนเดียว เดี๋ยวคิดราคาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่าชุดเนี่ยมันไม่ใช่ตัวละ20แต่ละตัวมันลายเวอร์เอาให้ดูลายให้ดูคร่าวๆอันนี้ไม่ได้คัดนะไม่ได้เอามาปะหน้านะ เนี่ยเอา ลายหลังเนี่ยลายหลังเนี่ย จากกระสอบวินเทจเอาเนี่ยการ์ตูนเนี่ยเอาจากกระสอบวินเทจอ่ะเอาไปดู เดี๋ยวจัดให้ถ้าใครจะจัดชุดเซ็ตนะครับ ตามงบนะ ถ้าไม่พอใจไม่ต้องเอาผมบอกแค่นั้น โอเค คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับกดติดตามกันด้วยนะครับ ไปก่อนครับ